นี่ต้มเนื้อว่ามันยามงานบุญ สดใส่กับแจ่ว
ตำบักหุ่งจวดดีขนาด
ตำมั่วซั่วป่ะเนี่ย
ตำ
ใส่เบิดทุกอย่าง วัตตามี สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่หูสู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย channel ครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนได้ต้ม
ต้มเนื้อ
เนื้อเปื่อยนะครับ มีทั้งเป็นเนื้อรวมนะครับ พี่น้อง มีทั้งเอ็นแก้วกระดูกอ่อนพร้อมนะครับ พี่น้อง เนื้อรวม เนื้อรวม ต้มกินกับตำบักหุ่งนี่แหละครับ ฝีมือแม่น้องลูกกี้นะครับ ตำสู่กินมื้อนี้ แจ่วขมๆอยู่ทางข้าง เอาจัดการเลย แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
แซ่บแล้วเนาะ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ
เว้าดนบ่ได้ครับ ต้มเนื้อมันสิขึ้นไขก่อน <laughs> ถ้าเซาฮ้อนนี่ขึ้นไขโลดเด้อครับ พี้กองเข่าอยู่ทางข้าง เป็นจั่งใด เผ็ดจวดจาดบ่ พอดีแซ่บ
แซ่บ
นี่ต้มเนื้อว่ามันยามงานบุญ สดใส่กับแจ่ว
ตำบักหุ่งจวดดีขนาด
ตำมั่วซั่วป่ะเนี่ย
ตำ
ใส่เบิดทุกอย่าง วัตตามี
หยิบหยังใส่ใส่เลย
แซ่บ สดหลายๆ ในแจ่วจะย่านมันเบิด
มีแต่แนวเผ็ดๆ ใส่หัวหอย ใส่อีหยังล่ะ หน่อไม้
สดเอาคำใหญ่ๆ
อันเอ็นเนาะ
เอ็นแก้ว ลูกอ่อนแซ่บ ยำปุดๆเลย
แซ่บท้อง
FC เพิ่นถาม มีผู้หนึ่งเพิ่นถามว่าคือบ่เอาแม่น้องลูกกี้มานั่งนำคู่มื้อครับ คือจังซี่เด้ครับพี่น้อง แม่น้องลูกกี้เพิ่นก็เฮ็ดช่องเฮ็ดคลิปคือกัน เพิ่นก็ไปกินลงช่องเพิ่น <laughs> บ่าวเช่นก็กินลงช่องบ่าวเช่น กินแล้วแล้วอิ่มมันก็มานั่งบ่ได้เด้เนาะ
แม่น มานั่งอยู่ซื่อกะ จักจั่งใด
ยุบได้บ่เนี่ย
เอา กินส่ำนี้ก็อิ่มแล้วเด้อ ซด ย้านมันเหี่ยใส่ ใส่อันในถั่วพร้อมเลย ถั่วลิสง
ปลาแดกนัวดี แซ่บ
ถ้าปลาแดกแซ่บไผตำก็แซ่บ
บักเขือหน่อย หวาน กินต้มเนื้อว่ามันยามบุญเนาะ
เผ็ด สู้ต่อเด้อ เดี๋ยวไปจับกล้องให้
เศร้าหรอบ่
เศร้าแล้ว
<laughs> กินหน่อยดีครับ อยากอยู่หันกินหน่อยแม่นบ่มันอิ่มหลดแม่นบ่
อิ่มแล้วคือกินลงบ่ได้
นี่แหละแต่ละคนบ่คือกันครับ
เดี๋ยวอันไปจับกล้องให้บ่าวเชนก่อนค่ะพี่น้อง มือ
ยับเข่าได้บัด โอ้ต้มเนื้อตักมาหลาย ถ้วยบักใหญ่
เบิดบ่
ต้มเนื้อ ตำบักหุ่ง เข้ากันคือหยังนี่ครับ ต้มมาฮ้อนๆ มาถืกความเย็น มาถืกลมคราวเดียวครับ เซาเย็นนี่ก็ขึ้นไข่โลดครับ ต้มเนื้อ ใส่ข้าวหลายก็เริ่มอิ่มแล้วครับพี่น้อง ตักมาหลายโพดต้ม หายำแต่หม่องกระดูกอ่อนแซ่บ เอาละครับพี่น้อง อิ่มแล้วนะครับ มื้อนี้ได้เมนูต้มเนื้อเปื่อย ต้มเนื้อเปื่อย เศษเนื้อรวมนะครับ มีเบิด แล้วก็ตำบักหุ่ง ตำมั่วแม่น้องลูกกี้นะครับ แซ่บอีหลี ใส่กับแจ่วขมๆ ต้มเนื้อแจ่วขมเข้ากันคือหยังนี่ครับ เอาบรรยากาศนะครับ ข้างเถียงนาคือเก่านี่แหละครับ มาฝากมาต้อนนะครับพี่น้อง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ต้องดูแลสุขภาพนำนะครับ เที่ยวลม เที่ยวหนาว เที่ยวฮ้อนอยู่นี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นอากาศสิฮ้อนๆนะครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลง ก็น้องลูกกี้ก็เป็นไข้ บ่ได้ไปโรงเรียน 2 มื้อแล้วครับพี่น้อง เอาดูแลสุขภาพกันนำครับ บ่าวเชนก็หาแนวแซ่บๆมาฝากมาต้อน ต้มเนื้อตักมาหลายเอาบ่เบิดครับมื้อนี้ แซ่บอีหลี เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ